ขายของอยู่ตลาดเสรี ขายเงียบมากเลย บ่มีฮอดคน เฮ็ดกับข้าวก็มาเต็ม แม่ค้าก็นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยเลย บ่ได้ขาย บ่มีคน มื้อนี้เพิ่นได้นุ่งเสื้อใหม่ได้ แม่ค้าก็ได้ แนมมาแน่แหละ แม่ค้าก็บ่ยิ้ม สมพอยังบ่มีลูกค้า ยิ้มให้ลูกค้าละว่า เอิ้นลูกค้ามา เอาอะไรดีคะ
มีคนบ่แน่
มาอยู่ <laughs> มาอยู่ใกล้ ใครอยู่ใกล้ตลาดเสรีมาอุดหนุนแหน่เด้อ เฮ็ดกับข้าวแล้วบ่มีคนเด้อ บ่มีคนย่างอยู่ดิ ตลาดนี่ มีแต่แม่ค้า นั่นน่ะเลยเขาอัน จากตลาดไสเขาเอาลงติ๊กต็อกนะ อย่าแย่งกัน ต่อแถว ต่อแถว ก็บ่ได้มีคนนั่นนี่แล้ว เขาบอกว่า อย่าแย่งกัน ต่อแถว ต่อแถว ว่าซั่น นี่ก็อย่าแย่งกัน ต่อแถว ต่อแถว <laughs> ขำๆ ว่ะ ว่าง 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 ไม่มีอะไรทำ เงียบมากเลย